การเรียนแบบใช้ความคิดเนี่ย มันจะทำให้เติบโตในสายวิชาการได้อย่างเต็มที่ เช่นใช้ความคิดด้วยเหตุและผลหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง นั่นคือระบบการเรียนแต่คนที่เขาเรียนแบบใช้ความคิดเขาจะเติมคำว่าทำไมถึงได้สอง สิบ ห้าบวกห้าเป็นสิบเขารู้แล้วแต่เขาจะเติมตอนเลขต่อท้ายว่าทำไมมันถึงได้สิบ ตรงเนี้ย เขาเรียกว่าการเรียนแบบ ใช้ความคิด เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเรานั่งกันตรงนี้นี่ เราเรียนแบบไหน ให้ถามตัวเราดูให้ดี ถ้าเรา มาแบบ โดยไม่มีความคิดก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรโดยไม่ใช้ความคิดก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ประโยชน์มันจะเสียไปเสียไปเสียไปไม่เกิดประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายก็ต้อง พัฒนาตนเองให้ดูพระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่าง พระพุทธองค์นี่ทรงเป็นนักเรียนรู้ที่แท้จริง พระองค์เรียนรู้จากทุกสิ่งที่อยู่รอบตัว จนกลายมาเป็นความรู้ที่ คนทั้งโลกต้องให้การยอมรับคนทั้งโลกต้องให้การนับถือนั่นคือพระพุทธองค์ พวกเราก็เหมือนกัน เรียนอยู่ตรงไหนก็ได้ขอให้มีความคิดในการเรียนขอให้ใช้ความคิดในขณะเรียน การมีความคิดในขณะเรียนการใช้ความคิดในขณะเรียนนั่นแหละจะทำให้เราเติบโตไปเป็นบุคคลที่สามารถสร้างตนเองได้ ปัจจุบันนี้จะมาว่าคนเนี่ยใช้ชีวิตน่าสงสาร เดินบนทางของอบายมุขแต่อยากจะลุกอย่างไรราชาหมายความว่าตัวเองทำตัวไม่ไม่ไม่เป็นไปในแนวทางแห่งความเจริญแต่ปรารถนาความเจริญเนี่ยนะ ลองไปถามขี้เมาสิว่าอนาคตมันเป็นยังไงมันบอกอนาคตอยากเป็นเศรษฐีทั้งที่มันอยากขี้เมาอย่างนั้นมันจะเป็นได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้ ใช้ชีวิตบนความสนุกเกินไป นะมันสนุกเกินไปมันสบายเกินไป ลูกหลานในยุคปัจจุบันเนี่ยเนี่ย ใช้ชีวิตสบายเกินไปสนุกเกินไป ทีนี้ เมื่อมันใช้สนุกเกินไปสบายเกินไปมันจึงทำให้เกิดความเข้าใจผิดๆว่า ความสบายกับความสนุกนั่นแหละมันคือความสุขของชีวิต มันเข้าใจอย่างนั้นนะ โดยที่ไม่ได้คำนึงไปว่าสบายมากเกินไปในตอนนี้สุขสนุกมากเกินไปในตอนนี้อนาคตมันจะทุกข์ขนาดไหนมันไม่ได้คิดถึงตรงนั้น มันขาดความคิดไปมันใช้ชีวิตแบบ อยากนอนตื่นกี่โมงก็ก็ตื่นอยากด่าใครก็ด่าอยากว่าใครก็ว่า อยากกินน้ำกระท่อมอยากกินน้ำกัญชาก็กินกันเข้าไป ตัวนี้มันมันเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดนั่นแหละ มันทำอะไรโดยที่ไม่มีความคิดเมื่อไม่มีความคิดตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บมันก็เลยหลงว่าความ สุขที่เกิดจากการสูบยาเกิดจากการ ดื่มน้ำกระท่อมเกิดจากการสูบกัญชาหรืออบายมุขทั้งปวงเป็นความสุขของชีวิต ถ้าเอาตรงนี้เป็นความสุขของชีวิตเนี่ยไม่มีใครเกินพระพุทธเจ้าหรอกในโลกนี้ พระพุทธเจ้าเป็นพระเจ้าจักรพรรดินะเป็นทายาทพระเจ้าจักรพรรดินะ ทุกอย่างที่ที่ที่เรา ว่ากันว่าเป็นความสุขเนี่ยของเราโลกนั้นพระองค์มีหมดเลย สุภาพสตรีอยู่รอบข้างนางสนมกำนัลเนี่ยจะมีกี่คนก็ได้ มีแต่สวยๆทั้งนั้น เหล้ายาจะกินเท่าไหร่ล่ะ มีเท่านั้นแต่ พระองค์ไม่หลงไงพระองค์กลับมีความคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันนำมาซึ่งความทุกข์ จริงๆเนี่ยเรียนตรงนี้เนี่ยใครก็ตามที่เรียนที่เรียนหนังสือจะด้วยในระบบหรือนอกระบบ พยายามเรียนให้ให้ได้ลักษณะง่ายๆหนึ่ง เมื่อเรียนเพื่อเกิดปัญญาว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความทุกข์หรือความสุข อันดับแรกให้เกิดปัญญารู้ตัวนี้ก่อนปัจจุบันคนยังไม่รู้ตัวนี้ คนยังไม่รู้ตัวนี้เลย ไม่รู้จักทุกข์ไม่รู้จักสุขที่แท้จริง ไม่รู้อะไรคือความทุกข์ที่แท้จริง ยังไม่รู้เลยซ้ำไป สิ่งที่นอนตื่นสายเนี่ยมันมันเป็นความสุขหรือเป็นความทุกข์ยังไม่รู้เรื่องเลย เคยนอนตื่นสายยังไงนอนตื่นสายไม่มีการวิเคราะห์ว่าเออถ้านอนตื่นสายมากๆเข้า ระหว่างความทุกข์กับความสุขอันไหนมันจะมากกว่ากัน ต้องต้องรู้จักคิดตรงนี้เรียนยังไงก็ได้เรียนให้เกิดความรู้สึกว่าอะไรมันทำให้เกิดความสุขอะไรมันทำให้เกิดความทุกข์ ประการที่สองอะไรมันเกิดประโยชน์อะไรมันไม่เกิดประโยชน์ ให้ได้ให้บรรจุตัวนี้เข้าในมันสมองให้เยอะ หนีไปเที่ยว มันมีประโยชน์ไหม ทำแต่เรื่องเดือดร้อนร้อนเพลงตามกลางคืนบกเวกบกเวกชาวบ้านก็จะหลับจะนอนเนี่ย มันมีความสุขไหม มีประโยชน์ไหม เนี่ยตรงนี้เป็นต้น พระพุทธองค์เนี่ยไม่เคยสร้างไม่เคยทำในสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ รัชกาลที่เก้าหรือพระเจ้าแผ่นดินของพวกเราเนี่ย ไม่เคยสร้างในสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ ทุกสิ่งที่สร้างล้วนจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมเท่านั้น